BOI ผนึกกำลังสมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทย และ Informa Market แถลงข่าวเตรียมจัดงาน SUBCON Thailand 2024 งานแสดงชิ้นส่วนอุตสาหกรรมระดับนานาชาติ พร้อมเปิดเวทีจับคู่ธุรกิจเชื่อมโยงผู้ประกอบการไทยกับซัพพลายเชนระดับโลก ชูศักยภาพการเป็นศูนย์กลางการจัดซื้อและรับช่วงการผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดของอาเซียน ตั้งเป้าจับคู่ธุรกิจกว่า 9,000 คู่ คาดสร้างมูลค่าเชื่อมโยงกว่า 20,000 ล้านบาท โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-18 พฤษภาคม 2567 ณ ไบเทคบางนา
งาน SUBCON Thailand ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-18 พฤษภาคมปีนี้ที่ศูนย์ไบเทคก็เป็นอีกงานที่มีความสำคัญมากนะครับที่ BOI ได้จับมือร่วมกับพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นสมาคมรับช่วงการผลิตไทย หรือว่าไทยซับคอนแล้วก็ทางบริษัท Informa Market นะครับเราจับมือจัดงานนี้ร่วมกันมาเป็นเวลา 18 ปีนะครับแต่งานปีนี้จะมีความสำคัญมากขึ้นกว่าปีก่อนๆอีกนะครับโดยงานครั้งนี้จะเป็นเวทีสำคัญที่บริษัทชั้นนำจากต่างประเทศที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตรถยนต์นะครับรวมทั้ง EV แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นเซมิคอนดักเตอร์หรือ PCB นะครับแล้วก็ไปจนถึงบรรดาผู้ผลิตระบบ automation เครื่องจักรกลเครื่องมือแพทย์ แล้วก็อุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงต่างๆนะครับจะได้มีโอกาสมาพบกับผู้ผลิตชิ้นส่วนในประเทศนะครับซึ่งจะทำให้เกิดการเชื่อมโยงกัน และนำไปสู่การซื้อขายชิ้นส่วนในประเทศมากขึ้นนำไปสู่การว่าจ้างผลิตชิ้นส่วนในประเทศ และก็รวมทั้งการร่วมทุนระหว่างบริษัทไทยและต่างชาตินะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งกันและกันด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นเป้าหมายสำคัญที่เราต้องการจัดให้งาน SUBCON Thailand เนี่ยเป็นเวทีสำคัญที่ผู้ซื้อและผู้ขายจะได้มาพบกันนะครับ ซึ่งในแง่ของ BOI นะครับ บทบาทของ BOI ที่ทำในเรื่องการเชื่อมโยงอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นงานที่ BOI ให้ความสำคัญนะครับเนื่องจากเราตระหนักดีว่าการสร้างฐานอุตสาหกรรมใหม่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น EV หรือเป็นอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงเนี่ยเรื่อง supply chain นี่เป็นหัวใจสำคัญนะครับถ้าเรามี supply chain ที่ครบวงจรแล้วก็เข้มแข็งเนี่ยก็จะทำให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการดึงดูดการลงทุน แล้วก็จะยิ่งทำให้อุตสาหกรรมเหล่านี้มีฐานที่มั่นคงแข็งแรงมากขึ้นนะครับ
หน้านะครับการทำงานตอนนี้นะครับเราไปในเรื่องของการเตรียมงานเกือบครบ 100% นะครับในส่วนของงานนะครับนอกจากเราได้ ผู้ประกอบการนะครับจะได้เจอทำ business matching กับผู้ค้ารายใหญ่นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีผู้ เรียกว่าผลิตชิ้นส่วนจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเสริมตรงนี้ด้วยนะครับเป็นจำนวนหนึ่งนะครับจากเกาหลีนะครับจากทางด้านญี่ปุ่นนะครับก็จะมาเป็นกลุ่มใหญ่มากกว่าร่วม100บริษัทนะครับงาน SUBCON Thailand เนี่ยนะครับเป็นงานผลิตชิ้นส่วนยังจัดอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับงาน Intermac นะครับเป็นงานเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องจักรกลนะครับรวมกับงาน plastic rubber ด้วยนะครับซึ่งเรา จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่2นะครับรวมในงาน SUBCON Thailand นะครับงาน Intermac Plastic Rubber เนี่ยเราใช้ฮอลทั้งหมด7ฮอลของ ไบเทค นะครับก็คิดว่าณปีนี้นะครับเทรนด์ของอุตสาหกรรมนะครับไปเรื่องของ EV นะครับไปเรื่องของ Carbon Neutrality นะครับทำยังไงเราจะไปถึง Net Zero ได้นะครับก็จะมีเนื้อหาตรงนี้เนี่ยเข้ามาบอกเล่านะครับให้ชาวอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับรับฟังรับทราบตรงนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยเทคโนโลยีล่าสุดนะครับเพื่อรองรับการเติบโตของ EV เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ในงานนี้ด้วยนะครับโดยจะพบเทคโนโลยีไม่ว่าจะในกลุ่ม Sheet Metal Machine Tool นะครับกลุ่ม Automation นะครับกลุ่มต่างๆเนี่ยมากกว่า 1,500 แบรนด์ภายในงานนะครับ
แล้วก็ทาง BOI ก็พยายามปรึกษากันตลอดว่าจะพัฒนาชิ้นส่วนอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างไรให้ของประเทศไทยเนี่ยให้เกิดความก้าวหน้าเทียบทันกับต่างประเทศ ซึ่งเราก็พยายามที่จะหาซัพพลายเออร์จากต่างประเทศมา หลายๆค่ายนะแล้วก็มา matching กันมาอะไรกันมาถ่ายทอดความรู้มาถ่ายทอดเทคโนโลยีกันนะเพื่อเป็นทางลัดทางหนึ่งที่จะสามารถทำให้คนไทยเราเนี่ยก้าวเข้าไปสู่ผู้ประกอบการระดับโลกได้ จะมาเป็น Detroit of Asia เหมือนเดิมนะซึ่งเราคาดการว่าจะเป็นอย่างนั้นนะแล้วผู้ที่มาชมเนี่ยผมคิดว่า ถ้าท่านไม่มาเนี่ยท่านจะ ตก เทรนนะครับนะจริงๆ งานนี้ถ้าวันนี้ไม่มาตกเทรนมาไม่เป็นโอกาสที่ดีมากที่ผู้ประกอบการรถยนต์ทั้ง6 7ค่ายที่มาหมดนะฮะท่านควรจะต้องมางานนะตั้ง15ถึง18พฤษภาคมนะถ้าไม่มานั่นผมบอกว่าเสียดายนะโอกาสที่จะมีอย่างนี้มีน้อยมากนะไม่ได้มีได้บ่อยๆนะฮะถึงอยากจะเชิญชวนท่านมานะครับมาเที่ยวงานแล้วก็มาเยี่ยมชมบูธสมาคมด้วยนั้นจะได้เห็นบูธสมาคมว่าสมาคมมีศักยภาพทำอะไรได้บ้าง จะได้เห็นผู้ประกอบการแต่ว่ามีความสามารถแค่ไหนในการผลิตอุปกรณ์ต่างๆทันสมัยมีระบบ automation กันอย่างไรนะขอเชิญเลยฮะนะขอบคุณครับ